สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาเล่นเกม Roblox นะคะ ใน map เป็นหลุมดำนะคะ ซึ่งการที่เรามาเล่นเกมนี้นะคะ เรามีจุดประสงค์อย่างหนึ่งคือต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เลยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะยาวหรือไม่ยาวก็ต้องรอรับชมไปนะคะ ตอนนี้เราได้ประมาณ 7 กว่าๆ แล้ว 8 10 เราต้องเก็บไปเรื่อยๆ นะคะ ให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อเราจะได้กินสิ่งของที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่านี้ และสามารถทำให้เราขยายใหญ่ขึ้นได้กว่านี้ ทุกคนอาจจะสังเกตนะคะว่า ยิ่งเรากินเยอะเท่าไหร่ ยิ่งหลุมดำเรานะคะ ยิ่งใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะสามารถใหญ่ได้ขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้เราก็ค่อยๆ กินไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราเริ่มกินของใหญ่ได้แล้ว ตอนนี้เรามีประมาณ 616 กับประมาณ 133 ประมาณนั้น อันนี้ 300 แพงอยู่นะทุกคน ดูดิ แพงๆ กินไปทุกคน กินไป กินแต่ของเดิมๆ ไม่รู้ว่าชาติไหนจะได้ของสักที ไม่รู้ว่าชาติไหนจะได้อะไรดีอะสักที โอ้ย เนี่ยทุกคน 120 นั่น โอ้โห ใหญ่มาก ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมน่ะ เห็นไหม โอ้โห 20,000 กว่าๆ แพงจังเลยอะ แพงมากทุกคน นี่แต่จะว่าไป ของแต่ละอย่างนี่มันก็ล้ำค่าดีนะ ว้า ช่วยทุกคนช่วยด้วย 4,000 มันจะกินเราแล้ว มันเป็นราชาไหม ไม่ใช่ราชา แต่เป็นคนไทยแบบนี้ คนต่างประเทศในแบบนี้น่าจะเล่นได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่ามีป้ายคนไทย คนไทยด้วย มันไม่กินเรา เพราะว่าน่าจะตามเราไม่ทัน โอ้โห โอ้โห เปิดเลยแม่ เปิดเลย ทำไมจะเปิดไม่ได้ งัดแรงๆ มันเปิดง่ายๆ หนึ่งแม่ เปิดให้แล้ว เห็นไหม ไปเลย ไปเลย อะไรนี่ แม่จะถ่ายคลิปอยู่ อะไรจะ
เอาถือให้หน่อย
ถ่ายคลิปอยู่ ต้องถ่ายใหม่เลย
แม่โต๊ะมาตั้งตรงนี้ให้แม่ตั้ง
โต๊ะอะไร โต๊ะอะไรแม่จะเอาโต๊ะอะไร
จับ จับ
โต๊ะอยู่ไหนก่อน แม่เป็นคนบอกให้ลูก ยาวไป เห็นไหมน่ะ
โอ้ โอ้ โอ้
อะไร
โอ้ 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 ขามันคือสิลง ขามันเอ้ย ได้บ่นี่ ได้เลยเนาะ
อ่ะตอนนี้เรากลับมาแล้วนะคะตะกี้ ช็อตฟิล์มนิดหน่อยตะกี้เรา
จะเปิดไฟหัวเตียงบ่
มี
เหรอ จะเปิดไฟหัวเตียงใช่ไหม
ก็ใช่ โอ้ยตัดคลิปยาวเลยทีนี้ ติดยังติดเลี้ยวเห็นไหม เอาใหม่เลยต้องมาตัดคลิปอีก
อันนี้ติดเอาใช่ก่อน
ช่างมัน
ว่ามันบ่
มันเหมือนกันนั่นแหละแม่เท่ากัน อยู่ที่ปลั๊กเฉยๆปลั๊กประจำเตียงของเราน่ะ ไม่รู้มันรวมมันเสียบไม่ได้เข้าใจ สวัสดีค่ะเรากลับมาอีกแล้ว นะคะ มาเล่นแบบวี900ที่อย่ามาฆ่าฉันนะย่า มีแค่2 บาทนะ มีแค่2 บาท2 บาทดูดิ <laughs> มันจะฆ่าเราอีกค่ะทุกคน มีแต่คนน่ากลัวมากเลย แต่ว่าตอนนี้เราขออนุญาตกินต่อกันนะคะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะสามารถกินได้เยอะแค่ไหนและเราจะชนะได้หรือเปล่าเพราะว่าดูสิแต่ละคน 99,900 หมดเลยโอ้โหทุกคนเห็นไหมนั่น ประมาณโอ้โหไอ้นี่ไงโอ้โหยาไอ้คนเจ้าเล่ห์คนชั่ว ใส่เยอะ โอ้ยแล้วกว่าจะเกิดได้อะ มันเล่นเป็นวีเลย5 4 3 2 1 0โอเคเราเกิดมาแล้วนะคะทุกคน เราไม่รู้ว่า เราจะชนะได้ไหม ทุกคนลองคอมเมนต์มาดูนะคะว่าเราจะชนะหรือเปล่าหรือไม่ชนะนะคะลองคอมเมนต์มาดูนะคะมาดูผลสุดท้ายกันว่าเราจะชนะหรือเปล่าฝากคอมเมนต์กันด้วยนะว่าจะชนะหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวเราเล่นต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องอุ้ยตกใจ <laughs> ทำไมวิ่งเร็วจังวะ เดี๋ยวเอ๊ะตะกี้ตาฝาดหรือเปล่าวะ อ๋อมันวิ่งได้ด้วยเหรอ อ๋อเอ้ยอะไรอะราคาสินค้าใหม่ น่าจะไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน สต็อกสินค้าน่าไม่มีอะไรหรอก ต้องมาเริ่มกินใหม่หมดเลยทุกคน น่ากลัวเราจะยังไง สร้างมันบั๊กจริงๆอุ้ยมีบ้านมาอยู่ใกล้ๆตั้ง5,000 กว่าๆแพงๆ50โอเค ตอนนี้เรากินได้เยอะแล้วนะคะเพราะว่า
รับปั๊บปิดปั๊บ
เราพยายามที่แบบว่า จะไม่ให้มัน ไม่ให้ตายง่ายนะคะตอนนี้เราตายไป 2-3 ครั้งได้แล้วนะคะขี้เกียจตัดคลิปด้วย
อับปั๊บ
เพราะว่าตัดคลิปยากนะคะ
สุดฮอน
ตอนนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ แต่ เราไม่รู้ว่าเราจะสามารถ อุ้ยนี่ไง นี่ อ้าวบักทุกคน เฮ้ยทุกคนแลกเน็ตบักเอ้ย มาเราฆ่ามันได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าเล่นไปก่อน ตอนนี้คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันบั๊กไปหมดแล้วทุกคน
บอมันเอา
มันบั๊ก ทุกคนมันบั๊ก ช่วยด้วย
มันหัด
อ้าวทำไมมันบั๊กอ่ะ
มันหัด
มันบั๊กจริงๆนะ อันนี้มันก็บั๊กอันนี้โอ้บั๊กเหมือนกัน
เอา มันหัด มันน้อยมันน้อยมันน้อย
เอาบั๊กเหมือนกันหมดเลยอ่ะห้าม เรากดแล้วนะเออทุกคน
มันก็ว่า มันก็ยามันกว้างมันใหญ่แห้งเนาะกะบาสั่นล่ะ
อุ้ยมีโทนสีด้วยทุกคนมาดูกัน ระหว่างที่มันบั๊ก
มันมีแนวพอดีอย่างแนวแต่น้องเจ้าให้มองเจ้ามัน XXLL มันคือใหญ่มันคือยาวแท้เอา
เราจะอุ้ยนี่ได้ ยังไม่ได้อีก เราจะมาลองซื้อ สีแดง หรือว่าสีน้ำเงินก่อนนี้เรา
มันสั่นเลย
เดี๋ยวเอาไปก่อนนะคะเรื่องโทนสี เดี๋ยวเราจะมานี้ก่อนมาเอา อังสิ นะคะเราจะมาเอาอังสิก่อน น่าจะบั๊กกันเกินไปเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้กลับมาเล่นนะคะจะมาเล่นอีกนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
จ้าจ้า เสียงเลนเจ้าตัว
บักแล้ว <laughs> บ๊ายบายขอโชคดีนะคะเจอกันใหม่ในช่วงหน้าเดี๋ยวจะกลับมาเล่นอีกนะคะ